สวัสดีครับ ผมทนายเดชาอยากจะมาวิเคราะห์นะครับนะวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้นะฮะ นะครับ กรณีทนายของแอมไซยาไนด์นะครับ เข้าไปพบแอมพร้อมกับบิ๊กโจ๊กและก็อดีตสามีของคุณแอม ก่อนที่จะรับสารภาพ มีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดที่แอมจะรับสารภาพ คำตอบง่ายๆครับ การที่แอมต้องการเจอทนายก็ต้องการถามประเด็นเดียวครับว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจมีทุกวันนี้ จะรอดคุกไหม นะจะหลุดคดีหรือไม่ มีคำถามเดียวครับ นะมีคำถามเดียวเท่านั้น ถ้าทนายบอกว่ามีโอกาสรอดคุก นะทนายสามารถที่จะสู้คดีจนชนะได้ แอมก็คงจะไม่รับสารภาพ มีแค่เรื่องนี้ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย แอมเนี่ย นะตามรายงานข่าวเนี่ยก็ถือว่าเข้าข่ายที่จะเป็นผู้ร้ายปากแข็งหรือไม่ ทั้งที่พยานหลักฐานเนี่ยแวดล้อมต่างๆ วงจรปิดนะครับ แล้วก็สารพิษต่างๆ ที่ตรวจพบเนี่ยไม่ว่าในศพในรถในบ้าน รวมถึงพยานคนใกล้ตัวก็ซัดทอดแอมหมดแล้วเนี่ย แอมยังไม่รับสารภาพ นะครับ ผมเชื่อเลยนะครับว่า แอมเชื่อทนายความคนนี้ว่าสามารถที่จะทำให้ตัวเองหลุดคดีได้ หรืออาจจะเรียกว่าทนายคนนี้เรียกว่าทนายเทวดา นะแล้วก็รู้จักกันมาดีแล้วก็เชื่อฝีมือของทนายผู้หญิงคนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะรับสารภาพหรือไม่ก็อยู่ที่ทนายผู้หญิงคนนี้แหละครับ นะถ้าเธอไปยืนยันว่าคดีก้อย ทุกคดีต่างๆเนี่ยไม่สามารถเอาผิดได้ เพราะ ศพก็เผาไปแล้ว นะพยานหลักฐานเรามีภาพลับมีอะไรต่างๆ ที่สามารถเอาตัวรอดได้ เชื่อเลยครับว่าแอมไซยาไนด์นั้น ก็ยังคงปฏิเสธ และไปตายเอาดาบหน้า โดยทนายคนนี้น่าจะให้ความเห็นว่า ไม่ว่ารับสารภาพหรือปฏิเสธ ก็จำนนต่อหลักฐานต้องโดนประหารชีวิตอยู่ดี ดังนั้น ยังไงไงก็ต้องโดนประหารชีวิตอยู่แล้ว ก็สู้คดีไปดีกว่า เผื่อมีโอกาสชนะคดีหรือไม่ อันนี้เป็นนะผมคาดการณ์เอาเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ทนายของแอมจะเป็นคนที่จะชี้นำลูกความ นะฮะแต่ก็ฝากไว้นะครับ คดีใดก็แล้วแต่นะครับ พี่น้องประชาชนถ้าท่านทำผิดนะครับ ท่านควรรับผิดศาลจะลดโทษให้กึ่งหนึ่ง นะครับ คนที่ติดคุก คือตัวท่านเอง ไม่ใช่ทนายฝากไว้แค่นี้ แต่ทนายทุกคนก็มีหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของลูกความคำว่ารักษาผลประโยชน์ของลูกความนั้น ก็คือถ้าทำผิด ก็ควรรับสารภาพ ลูกความจะได้รับการปราณีจากศาลได้รับการลดโทษ แต่ถ้าลูกความทำผิดมีพยานหลักฐานมัดแน่น แต่ยังยุให้สู้ แบบนี้ไม่เรียกว่ารักษาผลประโยชน์ของลูกความ